สวัสดีค่ะ สบายดี แล้วก็สวัสดีเจ้า <laughs> ใช่ว่าสำเนียงเหมือนไหม <laughs> ก็ตอนนี้ มาเที่ยวภาคเหนือ กับพ่อแล้วก็น้องน้องลูกพี่ลูกน้อง ก็ตอนนี้กำลังล่องแพ จากจังหวัดตากเพื่อไปขึ้นบก <laughs> ขึ้นบกที่ลำพูนเจ้า เฮ้ยอู้เหนือ อู้เหนือประจาง ก็นี่อยากจะ อัดวิดีโอไว้เพื่อ เป็นที่ระทึกและรำลึกไปถึงเพื่อนๆในเฟซอยากจะแชร์ประสบการณ์ว่า มันสวยมากชอบอะคือแต่ว่าตอนระหว่างเดินทางเนี่ยไม่มีสัญญาณในการติดต่อใครเลย เพราะว่า จะถูกตัดสัญญาณโทรศัพท์ถูกตัดหมดเลย ก็เลยกลายเป็น ผู้ไร้โลกโซเชียลไปโดยปริยาย <laughs> อยู่ยากมากจริงๆ ก็นี่นะคะเป็นเขาหัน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  เห็นไหมสวยปะดูน้ำก่อนเขียวใสเชียว เขียวชะอุ่ยโอ๊ย แต่ว่ามันก็น่าเล่นนะ แต่มันก็เขียวดี ก็แล้วแต่ใครอยากเล่นก็เล่น ใครไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นนะ อยากจะบอกว่าไม่ได้เล่นเฟซไม่ได้ เอ้ย ปกติก็ไม่ค่อยเล่นเฟซนี่แล้วแต่ว่าอยากจะบอกว่าไม่ได้เล่นโซเชียลแล้วรู้สึกเหงาแปลกๆอะ <laughs> กลายเป็นมนุษย์ยุคใหม่ขาดโซเชียลไม่ได้เลย แบบดูดิโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณอะ ได้แต่นั่งฟังเพลงอะ ก็ แบบ นะ ก็เลยอัดวิดีโอไว้ ให้เพื่อนๆไว้ดูว่าอาการคนขาดโซเชียลเป็นยังไง หมาหงอยอะ <laughs> เดี๋ยว พอขึ้นบก เอ้ย ขึ้นฝั่ง แล้วเดี๋ยวจะอัดอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ ไปละ บ๊ายบาย